And talk to many, many different people.
จุดประสงค์ของ Hanxing Bilingual Pathway นะคะก็คือการที่จะให้เด็กๆเนี่ยสามารถพูดได้ทั้งภาษาจีนกลางและภาษาอังกฤษ มันเหมือนกับการเป็นเปิดประตูส่งโอกาสให้เด็กๆเนี่ย มีโอกาสมากมายบนโลกเลยนะคะในโลกที่มันเต็มไปด้วยความท้าทายแบบนี้ นอกจากนั้นเนี่ยเด็กๆเขาก็จะมีความมั่นใจในการสื่อสารทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีนกลางซึ่งเป็นภาษาที่จำเป็นในโลกปัจจุบันนี้ค่ะ
อ่ะก็คือ Shrewsbury โรงเรียน Shrewsbury ค่ะ คือเขามี2 campus นะ จะมีตรง Riverside แล้วก็จะมี City Campus แต่ว่าที่ campus นี้ค่ะ จะมี 2 โปรแกรม วันนี้ก็จะเป็นการ launch คือโปรแกรมอังกฤษเขามีอยู่แล้วหลักสูตรอังกฤษ อันนี้จะเป็นโปรแกรม bilingual ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษกับ Mandarin ก็คือจีนกลางควบคู่กัน คือไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หรือว่าวัฒนธรรมต่างๆค่ะ เขาจะสอนไปด้วยกันเลย แล้วภาษาไทยด้วยนะ ไม่ได้ลืมภาษาไทยนะ คือสอนหมดเลย เพราะฉะนั้นเด็กเล็กที่เนี่ยค่ะ เขาจะมี skill ตั้งแต่ตัวน้อยๆเลยอะโตมาเขาก็จะได้เปรียบกว่าคนอื่น
เออ
ใช่
ภาษาก็จะได้ความหลากหลายมากกว่า
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องของภาษาแต่มันเหมือนแนวคิดต่างๆ หรือการแก้ปัญหาคือคุณครูที่นี่ก็บอกว่า แค่ภาษาแค่ you มีความคิดแบบเหมือนคนจีน มันก็จะไม่เหมือนทาง Western หรือทางฝรั่งเขาก็เลยอยากให้เด็กได้มี skill แล้วก็ปลูกฝังตั้งแต่เนิ่นๆ
แบบนี้เราแบบ plan ให้ลูกแบบมาเรียนที่นี่เลยไหมคะ
คือเราก็เป็นศิษย์เก่าเนอะเรา
อ่า
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยโรงเรียนนี้มันเลิศอยู่แล้ว
อ่า
เราก็คิดหนักคือเรื่องโรงเรียนเป็นสิ่งที่ มันเป็นไม่ใช่แค่เรื่องของ academic อะมันเป็นสังคม มันเป็นทุกอย่างที่ลูกเขาจะต้องถูก มันจะหล่อหลอมให้เขาโตมาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นก็คิดหนักแล้วก็ มันมีหลายปัจจัยเนาะ มันไม่ใช่แค่แบบอาการเดินทาง ความเหมาะสมค่าใช้จ่ายเราก็ต้องไปประเมินก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่าเรียนที่ไหนสะดวกแต่เราเติบโตมา
อ่า อ่า ให้ฝากหน่อยค่ะ
ค่ะก็
อ่ะ
ขอฝาก campus ทั้งสอง campus เลยละกันค่ะ ของ Shrewsbury International School นะคะ แล้วก็เป็น bilingual เรียกว่า Hanxing Bilingual Pathway นะคะ มีที่นี่ที่เดียว แล้วก็เชื่อว่าเด็กๆทุกคนที่ได้มีโอกาสจะเป็น leaders ทางด้านภาษาอังกฤษแล้วก็ Mandarin อย่างแน่นอนค่ะ
อ่ะฝากหน่อยค่ะ Last word, any last word?
Oh, any last word? Oh, okay. So I believe the Hanxing Bilingual Pathway will be a huge success, and we're very happy to welcome you to our campus anytime. Our door is always open for you, and we're here to help you. Thank you very much. Yeah, thank you.
เดี๋ยว insert ก่อนค่ะ insert
Together.
Oh, some photos together.
Recording for photos to insert in the interview.
Ah, okay.
ค่ะ
<laughs>